Dance.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะฮะ จาก ช่อง YouTube อิ่มบุญ อิ่มใจท่องเที่ยวไทยนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะ วันนี้เราพาท่านมาที่ ภู ภูข้าว ภูข้าวนะฮะ คำว่าข้าวก็คือคอควาย ไม้เอก สระอาวอแหวนนะฮะ ภูข้าว เป็นวัดที่โอ้โห น่าเลื่อมใสศรัทธานะครับ นะ จะพาท่านเข้าไปชมด้านในนะภูข้าว อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะ เดี๋ยวเราเราไปชมด้วยกันนะฮะ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เราไปชมนะฮะ ภูข้าวนะฮะ อันนี้จะเป็น นะฮะ จะว่าเป็นปูนไหมครับ สวยงามมากเลยนะฮะ นะครับ ท่านที่เข้ามาชมด้วยกันนะครับขอให้ท่านเจริญบุญนะ อิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันนะฮะ ภูข้าวนะฮะ นะครับด้านในนะอันนี้ด้านในนะ เสาไม้ สวยงามมากเลยนะ อันนี้คือด้านในศาลานะครับ เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะ ทำบุญทำกุศลกันนะครับ นะครับ อันนี้บริเวณด้านในนะฮะ เป็นศาลาไม้ทั้งหลังนะครับ ศาลาไม้นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะที่นี่คือ วัดป่าภูข้าวนะฮะ อำเภอสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยงามมากนะ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับมืดๆหน่อย ภายในวัดนะครับ อันนี้เรามาด้านนอกนะครับ ด้านนอกของกุฏิไม้นะครับ กุฏิไม้นะ น่าเลื่อมใสศรัทธานะครับสะอาดมากเลยนะ สะอาดมากนะครับ ครับแต่เราพาเข้าไปข้างในนะ สวนพุทธศาสนานะครับ เป็นคล้ายๆหินอ่อนนะฮะ หินอ่อนทั้งหลังเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ หินอ่อนทั้งหลังนะฮะ อันนี้ พญา สวยงามมากนะฮะเป็นคล้ายๆกุฏิหินอ่อนนะ กุฏิหินอ่อนนะครับ มีชื่อด้วยฮะ เขียนชื่อไว้นะฮะ ท้องฟ้าหลัวๆนะครับคล้ายๆฝนจะตกนะฮะ เวลาประมาณสักบ่ายสามนะครับตอนนี้นะฮะ ข้างในนะครับกุฏิหินอ่อนนะ แล้วเราเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เขามีตะข่ายกันเพื่อไม่ให้นกพิราบเข้าไป จะว่าเป็นวิหารหรือว่าเป็นโบสถ์ดีฮะ นะครับ เนี่ยด้านในนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในด้วยกัน สวยงามมากเลยนะ นี่เรามาขั้นด้านในนะตอนนี้ จะมีเปิดไฟไปนะครับ นะครับมาทำบุญทำกุศลกันนะครับ ท่านที่ว่างนะฮะ ชมในช่องของอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เป็นตามสโลแกนคำว่าอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยนะ มาทำบุญทำกุศลนะครับว่างๆก็มานะครับ วัดภูข้าวนะฮะ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยงามนะ เป็น เดี๋ยว รอบก่อน เป็นพระพุทธรูป เน้นทราย สวยงามนะอันนี้ อันนี้ภายในนะครับ ข้างบนก็มีพระพุทธรูปอีกนะ ด้านบนก็มีพระพุทธรูปนะ สวยงามนะ ตรงกลางนี้น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะ สาธุสาธุสาธุนะครับเข้ามาชมช่วยกันสาธุนะฮะ สาธุ มาทำบุญทำกุศลนะครับ สวยงามนะ ข้างบนสุดนะท่านลองดูนะ มีพระพุทธรูปนะ ด้านบน ครับเดี๋ยวเรากราบนมัสการด้วยกันนะ ครับนี่คือบรรยากาศภายในนะ
ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี้อย่างหนึ่ง เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ตรงนี้เป็นบริเวณ เป็นบริเวณวัดภูข้าวนะครับพระพุทธรูป นะสลักด้วยหินนะเป็นพระพุทธรูปนะครับ นะ บริเวณหนึ่งของ บริเวณของวัดภูข้าว สวยงามมากเลยนะครับ นะ เหมือนเป็น ศิลาหินทรายนะฮะ ที่สลักเป็นพระพุทธรูป เราจะมองเห็นว่าที่เรามาเดินอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศด้านบนนะ เราบรรยากาศด้านบนจะ เหมือนว่าเราขึ้นมาสูงนิดหนึ่งนะฮะเป็นเนินนะ
ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน
ตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์ที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ
ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติ ซึ่ง
ประมาณบ่ายสามนะครับแดดจัดหน่อย แดดจะจัดนิดนึงนะ
ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุกรณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เอง เสยยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมา สติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งจิตชอบ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้แล ข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุก รณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือทุกข์ ชาติปิทุกขา